เม็ดอะไรล่ะเก็ดมะน,นาวเม็เดยกกับเลคค็ดขาค้ำเหา กินไม้ป <rôle pot> ีพี่น้องเอ้ยไปกันอยู่ป่าจังได้กินได้ได้กินแต่ซุ้มนี้ล่ะซุ้มหนาว กาบทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อเอฟซีฟังไทยแล้วก็ฟังลาวแล้วก็ร่มทั้งตั้งประเทศนํำเนาะยินดีเข้าสู้ซ่องสฟองมันหน้าเด้อพี่น้องเด้อมันนี่สฟองก็สีลงกลางหน้าคือเก้าพี่น้องเอ้ยลงไปหุ่นเข้าฮาวลานพี่น้องเอ้ยแบะเข้าลงไปทั้งครอบครัวละบารมอนแล้วก็สามุกแล้วก็บ้าแม่นพี่น้องเอ้ย อ่ตอนนี้ก็ขออกาสีลงไปทางกลางหน้าพวกก่อนพี่น้องอ่ะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อองเอ็ดคลิปต่อๆไปใดเด้อ มัดกระดับพี่น้องเก็บอธุรกรรมว่าเข้าผลตรงห้าเดมัดกระดับเอาถ้ามันใหญ่ก็มันม่แห้งพี่น้องเบะเอาเพอบะเอามันนี่ละเต็มบะแล้วก็เอาไปส่ง้ยังลายได้พี่น้องเข้าคะู้ว่ามันละแล้วบ่มื้อนี้ค่ะมาเอาเตอพ món cân niệm luôn mặt nhau ơi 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 น,นี้สะาฟองหุ่นกับบัลลามอนเมื่อวานน,นวเนาะมันนี่เฮ้ลูกสาวลูกชา,ายมาซอยมันนี่หุ่นแบะเอืมือพี่น้องเ้ยขัดบ้าพรมหมคนชาเดียวไรายคนน่าจะเลี้ยวว่ไปเอาโต้ออีนะบันสามมุนก็ลงมาหุ่นเข้าซอยละ เออไปพ่อ่อยล้วนะพี่มณ์ไปเกเห็นเอ้ยเห็นไอเห็นหุ่นมีย่าแล้วกะย่าหุ่นนั่ลงมาเบะนั่พี่น้องเอ้ยหลังจากคอยกัเฮิร์นมาละละพี่น้องเอ้ยตาหุ่นเข้ากะเดี๋ยวจะฟองเฮิร์นไปหาเอจยูเขากินก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เอ็ดกินแกงเคดมะนาวพี่น้องเคดมะนาวอันผัวบอลโม้อนเอามาเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งก่อนแล้วมันละลายช้ําเลยพี่น้องเว้ยอันนี้คือสมุนเถอะบุ้งก่อนเอ็าาดอาไว้ละเคดมะนาวเม็ดเดียวกับเคดขาค่ำพี่น้องเองแต่มันเป็นเคดมะนาวเลยลายเอ็ดพี่น้อง โอ้ตัวไม่ไข่กับหลายเลยตัวนี้กำลังกิไข่มันคมมันร่ำๆตัวนี้กำแมง แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวยเยวสื้อน้ำไปค้างก่อนไปเอากระลุกพอดีอเ,เอาฟามอมมาเลยนะแกงเค็มมาแล้วมาตายวมาทำแกงสุกแกง มันหมกมันอยู่ <coughs> <theme> กระเบือเสื้อผ้าก่อน Nó mang lên lạc đấy Hãy subscribe cho kênh các Để không bỏ เก็ดมะนาวกินหมยปีพี่น้องเ้ยเข็ดมะนาวพี่ป้ากองชิมก็นตัวไม่ใุดลายกันนะชิมแจงเลยเข้ม nhớ lời ừ. đi giỏi à buồn mấy mình đi đâu mòn tạc con tạc thôi không ừ tạc ít trồng thôi บของดีฮะกินยอะเด้หรือเราล่ะไม่ได้กินตลอดไปในเขตนี่ยนะไปกันอยู่ป่าจึงได้กินได้ไม่กินแต่ส้มนี่ล่ะช่วงหนาวเข้าอยา,า,า,อายไปเกี่ยวข้าวต่อหรือเอาไงไปเกี่ยวข้าวกันมาเดลยทุกคนเป็นพ่อเล่น

ชาມิเต็มนาน้ออกครบแล้วนี่ของมักจะแน่ของโคงเนาะอืมแล้วเริ่มมักมักคร เออาวลยข้าวแกเลยเป็เยม่นแซบบอดยพกินได้ยอเลยได้กินไม้ปีไปนี่กินมูลแรกแซบบ่แมมอ สมุกเดชสมุนโยกโปสองโปลุสุดมันแม่นก็มีกินพี่น้องเลยกินอิ่มแล้วมัแม่นกินเพไปยังอิ่มละกินไม่กินไม่กินมาม่ามัแมนกินมาม่ามัแมนเนี่ยมากกินข้าวแมน โยเนี่จงพอวลมอนแต่เฮาเยอะเฮากินก่อนม่มือเกี่ยวขาล้วล่างก้อ้นะะเออเนี่บมยอตนนี้อย่เืนงกไปย่อย่าออ้ยอเขาแล้วย่าโอ้ยได้ พ่อแม่เนเกี่ยวข้าวล่ำไปพร้อมรองเพื Wash ้นไปพร้อมบอกโอ้แม่เนีมดีได้เนาะมื้อนี้อ่าหลังจากกอกะกินข้าวแรงกะอิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกะสิได้ขอตัวไปหาเกี่ยวข้าวต่อมื้อนี้เกี่ยวข้าวกลางคืนพี่น้องเอ้ยอ่าสําหรับคลิปนี้กะสิได้ขอฝากไว้ซ่ํานี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบขอเดี๋ยวใหม่กับสปอตอีกคือนเก่าบ๊ายบาย